หลังจากมือกีตาร์ร่วมวง Squeez Animal สิงห์มุสิกพงศ์ลาโลกด้วยการปลิดชีวิตตัวเองเมื่อ 7 เดือนก่อน ล่าสุดนักร้องคู่หูวิน Squeez Animal หรือวินสิริวงศ์ก็ปรากฏตัวในฐานะนักร้องนำของวง The Ghost Cat โดยการริเริ่มของโปรดิวเซอร์มือดีก้อณัฐพล ที่รวมนักร้องนักดนตรีต่างวงมาร่วมกันทำเพลง ทั้งวิน Squeez Animal ก้อกับมาด Groove Rider พีทวงบรีสโซนิคและเท็ดดี้วงฟลัวโดยที่แต่ละคนยังทำหน้าที่เดิมในวงของตนควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดนะ Squeez Animal ยังมีเหมือนเดิมฟลัวยังมีเหมือนเดิม มาดก็ยังเป็นมือกลองให้กับบุรินทร์เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เพียงแต่ว่า เรามาทำโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งเพิ่มขึ้นมา แล้วดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีส่วนผสมเป็นพวกเรา5คนไง
ซึ่งหลังจากปล่อยซิงเกิลแรกนานไปแล้วให้ฟังทางคลื่นวิทยุเพียง 3 สัปดาห์ โดยยังไม่เผยตัวตนของนักร้องนักดนตรีแม้แต่คนเดียว เพลงนี้ก็ทะยานติดชาร์ตเพลงฮิตของคลื่นซีด 97.5 FM ไปเรียบร้อย โดยสมาชิกวง The Ghost Cat ให้เหตุผลที่ไม่เปิดเผยสมาชิกในวงตอนแรกว่า เพราะอยากให้แฟนเพลงโฟกัสที่เพลงมากกว่าดีกรีศิลปินค่ะ